สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมีโอ้โหคุณหายไปไหนมา
สวัสดีครับคุณต้น พักผ่อนครับ
พักผ่อน
พักผ่อนยาว
ไม่มาเลยครับคุณหมีเดี๋ยวนี้ เริ่มคันไหนดูท่าแล้ว ไอ้นี่คุณหมีไม่มาเลยนะครับคุณหมีบอกลงคันไหนต้องฮอตคันนี้จะฮอตไหมเนี่ยคุณหมี
ๆฮอตฮอตเลยครับ เครื่องดีมาก
เป็นไงคุณหมีอธิบายพี่ๆเขาเลย
คัสซีสวย แอร์เย็น
เออ
ผมลองกับตัวเลยขับ โอ้โห ขับดีมากครับ ขับดี เครื่อง ร้อยยี่สิบ แรง
ร้อยยี่สิบนะคันนี้สี่เอช
ใช่ครับเอ็น NKR ใช่ครับ
เอฟ อ๋อ คันนี้เนื้อมันดีจริงๆนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อยากจะบอกลูกค้าที่มาลองขับ แล้ว
ขอตัดสินใจก่อน
อ่านะครับ ถ้าผมลงคลิปไปแล้วมีคนมาซื้อก็อย่างที่บอกรอคันใหม่อย่างเดียวเนาะ
ครับ
จริงๆร้อยยี่สิบเรามีหลายคันลองมาดูได้นะครับรถคันนี้สภาพดีค่อนข้างดี
ครับ
เนื้อดีอ้าวคุณหมี ตากล้องตามคุณหมีไปเลยคันนี้
มาดูรอบๆเลย
คุณหมีเขา แน่นอน เพราะว่าเขาจะ อยู่กับรถทุกวัน
ดูภายใน ดูแผงประตูครับ มันเนี่ยเดิมมากเลย ไม่มีแตก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
นี่เบาะเดิมไหมเนี่ย เบาะ สไตล์ของเขา
ใช่เบาะเดิมมาจากที่รอบแรกเลย
ครับ
คันนี้ สวยนะคุณหมีภายนงภายในเนาะ
ครับ สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นยังแปะอยู่เลย
เออ อันนี้สภาพแจ๋วเลยครับพี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวยกหัวแล้วเดี๋ยวเขาสตาร์ทเครื่องนะคุณหมีนะ
ครับ
กระบะเป็นไงคุณหมี
กระบะไม้แต่ปูเหมือนสแตนเลสนะ
สแตนเลสครับ
ใช่เนี่ยสแตนเลสเรียบร้อยเจาะรู
สแตนเลสเรียบร้อยข้างในเปลี่ยนใหม่ด้วยประกับในเปลี่ยนใหม่ทุกอัน
กลับเปลี่ยนใหม่ทุกอัน
กระบะแทบจะทำใหม่อ่ะลูกเนี้ย แทบจะทำใหม่ทั้งลูกอะครับเพราะว่าไม้ข้างๆเนี่ยของเก่ามันแตก
ใช่ครับ
แล้วก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนใหม่รอบด้าน
การมงกันหมาจบ ยางเยิงใช้ได้
ยางบรรทุกเนี่ย ยังใช้ได้นะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
ก็คุณหมีลองขับแล้วว่าไงอ่ะ
โอเค
คันนี้ขับดีลูกค้ามาลองเขาก็ไม่ติอะไรเรานะ เขาก็บอกขับดีแต่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนไฟวันนี้เรียบร้อยหมดแล้วด้วย
ครับ
เนี่ยนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกว่าการเก็บงานของผมเนี่ยทำยังไงเนี่ย เราจุดเล็กจุดน้อยอย่างเงี้ยเราก็ทำนะพวกเนี้ย เราก็เปลี่ยนหมดนะ เก็บงานจน ถ้าอย่างนี้ออกไปก็ไปหาหาเงินได้เลยเนาะ
ใช้ได้เลย ดูแหนบครับเขาก็เสริมมาเรียบร้อย
อืมจริงๆก็ คันนี้รถพร้อม ใช้ นะครับ ร้อยยี่สิบแรง คัสซีเป็นไงคุณหมีคัสซี
โหคัสซีเงาเงาเลยครับ
ต้องอธิบายไหม
เงาเงา
ไม่ต้องนะคัสซีของเรานี่
ไม่ต้อง
การันตี
ครับ ตีความสวย
นะ เออการันตีนะครับเรื่องคัสซีนะครับไม่ต้องกลัวสบายใจได้
คันนี้จะเพิ่มมาคือ มลมเบรก
สองลูก สองฝั่งเลย
เพิ่มเข้าไป
ลูกใหญ่
เพิ่มเข้าไป ลูกใหญ่ครับ เวลารถหนักรถอะไรก็จะได้ ใช้เบรก
ห้าตันเบรกอยู่สบาย
สบาย
นะครับ ก็ จะพูดว่าไงรถคันนี้มัน จริงๆมันก็คือรถประกอบ แต่ว่าสภาพค่อนข้างดีคันนี้พร้อมดีนะครับ
พร้อมมาก
เพราะว่า ก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันนะพี่ๆตามสภาพบ้าง แล้วก็
ทำมั่ง
เก็บงานเรียบร้อยบ้างอะไรเงี้ยนะสลับสลับกันไปแล้วกันนะครับเพราะว่า จะให้ขายตามสภาพอย่างเดียว บางคันก็เสียดายรถ นะครับ จะเก็บงานอย่างเดียวพี่ๆบางคนก็บอก งบไม่ถึง นะครับ ก็อยากจะขายลูกค้าทุกกลุ่มนะครับก็ มีตามสภาพบ้างเก็บงานบ้าง
ครับ
นะครับค้าเขากันไป นะครับ ลองดูอ้าวต่อ กี้พักโฆษณาไป
แอร์
ทำไมแอร์มิตซูเหรอ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็คือต้องลมต้องแรงแหละ
อ่า
อ่า
ก็คือข้อดีของเขาเรียกไม่ใช่ข้อดีมันเป็นข้อเสียแหละตอนแรกเพราะว่าแอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปอยู่รวมในแผงหม้อน้ำ
ใช่ครับ
นะครับแล้วลมมันจะ flow ยาก คือถ้าคอมไม่ดีหรือ หม้อน้ำตันหรืออะไรเนี่ยมันเกี่ยวกันหมดเลยมันจะพาแอร์เราไม่ฉ่ำ แต่ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยใช้พัดลมแยกอย่างเงี้ยรับประกันเลย
ดี แน่นอนเย็นแน่นอน
เป็นวุ้นอ่ะ อ่ะคุณหมียกเครื่องดูหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเปิดประตูฝั่งนี้ให้ดูก่อนไหม อ่า นี่ครับ ลองมาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณหมีจะสตาร์ทเครื่องนะ เครื่องเป็นไงเนี่ยคุณหมี
แน่นปึ๊ก
วิทยงวิทยุซีดีใส่ให้เรียบร้อยนะไม่ต้องกลัว
ถ้าเสียงอย่างเงี้ยโอ้โห ร้อยยี่สิบแน่นอน
เร่งหน่อยคุณหมีเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่ง จบจบเลยฮะ
ใช่ครับถ้าเสียงอย่างเงี้ยแน่นอนร้อยยี่สิบนะ
อ่ะดับ
แน่นปั๊บ
ดับได้เลย เรื่องเครื่องเราการันตีนะครับว่าเครื่องดีไม่มีปัญหา ขับตรงขับส่งได้เหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องเครื่องจะไม่นี่นะ เครื่องดีแน่นอนนะครับ ก็มีอะไรอีกอะคุณหมีขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็คือโอนมัดจำอย่างเดียว
เฮ้ยจริงเหรอ เอาหัวลงก่อนไหม
ราคาดีกว่า
ราคาเหรอรีบเหรอรีบเหรอรีบเหรอ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ สวัสดีปีใหม่ครับพี่เขาอย่างเนี้ย
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
เออคุณหมี เอฟ ซี เยอะกว่าผมนะครับช่วงนี้ ไม่เป็นไร ภาษีไม่ขาด นะครับ โอนให้ เอาราคาดีกว่าคุณหมีไหนลองเอ่ยดิ
สามแสน
เพราะๆหน่อย
สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทดีกว่า สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ดีเหรอ ดี ดีหรือเปล่า
โหรถสภาพอย่างนี้ราคานี้ไม่แพงครับ
จริง
เราเคยขายสามหกสามเจ็ดก็มี
ใช่มันอยู่ที่ต้นทุนครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะมันอยู่ที่ต้นทุนการทำการซื้อมาว่ามันแพงมันถูกหรือว่า คืออย่างเงี้ยต้นทุนอ่ะมันคันนี้ไม่ได้ทำอะไร ทำสีอย่างเดียว <laughs> อย่างอื่นอ๋อก็มีทำกระบะด้วยแล้วก็แต่ว่าแอร์ไฟ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ทำคันนี้มัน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 เรียบร้อยดี
มันเรียบร้อยมาจากลูกค้าแหละ
ใช่เพราะฉะนั้นราคาก็เลยเปิดได้อาจจะอ่อนลงมั่ง
ครับ
นิดนึงก็ คือจริงๆราคามันก็อยู่พื้นฐานแถวนี้นะคุณหมีนะรถเก็บงานอะนะมันไม่ไม่ถูกกว่านี้หรอก
ครับ
แล้วก็ จัดให้ไปสามแสนสี่หมื่นห้าพันเลยเหรอคันนี้โอนได้ด้วยใช่ไหม
โอนให้เรียบร้อย
โอนให้อีก
ใช่เหมือนเดิม
ส่งไหม
ส่งเหมือนเดิม
ส่งนะ
ส่งฟรีเหมือนเดิม
เออเออเออนะครับ พี่ๆลองดูนะสามแสนสี่หมื่นห้าพันไม่แพงอะเชื่อผม นะครับไม่แพงแน่นอนนะครับราคาแบบนี้นะ โอนค่าโอนก็เอาไปโอนเองอะลดก่อนเลยหมื่นหนึ่ง
ลดไปเลยหมื่นหนึ่งอ่า
มันยังไม่ต้องคุยเลย เอาไปโอนเอง
บอกจะโอนเองลดเลยหมื่นหนึ่งง่าย
อ่าเดี๋ยวบางทีพี่ๆจะบอกว่าเฮ้ยโอนให้โอนให้ค่าโอนมันแพงหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรก็ลดเลยไง
พอลองขับขับดีเฮ้ยไม่ต้องขับไปส่งเดี๋ยวผมขับเองก็โอเค
อ่า เดี๋ยวพี่ค่ามันให้หน่อย
<laughs> ใช่ครับ
นะให้ช่วยค่ามันพี่ครับอีกหน่อยนะไหนๆก็ไอ้นี่แหละ อยากซื้ออยากขายกันนะครับรับเทิร์น
เหมือนเดิม
รับเทิร์นนะมี ลูกค้าสนใจหลายคันหลายคนนะคันนี้ ก็ดูนะครับผมถ่ายเป็นละเอียดละเอียดให้ดูจะได้จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีส่งรูปไปก็อาจจะตัดสินใจยากหน่อย
ครับ ครับ
นะครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครที่อยู่ช่วงกำลังตัดสินใจอยู่ว่าไอ้นี่ก็ลองดูนะครับ อย่าเสียดายกันนะครับ หมูแพงแล้วรถผมยังไม่ขึ้นเลยนะ ฮะคุณหมีหมูขึ้นเปล่า
ขึ้นนี่ครับ
อ่าแล้วรถเราต้องขึ้นตามเปล่า
เราก็เท่าเดิม
มันต้อง เราเท่าเดิมเหรอจริงมันต้องขึ้นตามนะไม่ได้นะ
เท่าเดิม เหล็กก็ขึ้น
เหล็กก็ขึ้นอ่า ไม่ได้นะครับ
ต้องรีบตัดสินใจ
ซื้อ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 รถคันนี้แถมไก่สักสองตัวได้ไหม
ไก่เหรอ
เข้านโยบาย
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
ไม่เขาให้เลี้ยงไก่สองตัวเออให้เลี้ยงสองตัว
ไก่เป็นตัว
ตัวหนึ่งไม่พอไข่ไม่พอสองตัวพอดีเลยนะครับพี่พี่ เดี๋ยวแถมให้ไก่ห้าดาว อ่ะเนย้ำราคาอีกทีให้คุณหมีเป็นไง เอาชัดๆอืม
สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ส่งให้ฟรี
อ่า
โอนให้
อ่าฮะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว
ใช่ครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้
ให้เรียบร้อย นะครับ หนึ่งครั้ง ราคาก็ โทรมาได้นะครับพี่ๆลองดูนะครับ
โทรมาเบอร์เดิมครับสามสี่ ศูนย์แปดห้าสามสี่แปดสองสี่ศูนย์ห้า
ครับเบอร์เดิมครับก็
เบอร์เดิม
โทรมาลองดูราคงราคากันได้ครับแต่ว่า ก็ ถ้าคุยกันตรงๆก็ถ้าต่อเยอะก็ต้องขอไว้ก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเราบริการกันดีกว่า
ครับใช้การบริการดีกว่า
จริงๆเออเราบริการบางทีมันเกินกว่าเงินที่เราจ่ายด้วยซ้ำนะครับเกินกว่าเงินที่เราจ่ายด้วยซ้ำเกินเกินกว่าที่เราจะลดให้ด้วยซ้ำบางทีมันมันมันก็ดูแลกัน
ใช่ครับ มันเยอะกว่านั้น
ใช่ดูแลกัน กว่าจะ ส่งรถได้หนึ่งคันก็ เช็คแล้วเช็คอีกนะโดยเฉพาะรถ รุ่นแบบเนี้ย
ครับ
เก่าหน่อยเนี่ยมันต้องเช็คละเอียดนิดนึงนะครับ ลองพิจารณากันดู นะครับ ได้ก็มาเอาคันนี้ทะเบียนอะไรอ๋อบอกทะเบียนสุพรรณ
ครับ
ได้เลย
สุพรรณ
แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าผมโอนนะครับคันนี้น่าจะเป็นนนทบุรี
ย้ายมา
ย้ายมาครับย้ายมาเพราะว่าอ่า เราเต็นท์เราอยู่เขตนนทบุรี
นนท์ ครับ
นะครับ เราก็ อ่าพูดไงคุณหมี
ก็
พูดง่ายๆว่านนทบุรีผมคุยได้แล้วกันผมมันคุยง่ายคุยง่ายหน่อย
ทำได้เร็วหน่อย
อ่านะครับติดขัดอะไรก็ แก้ไขได้ง่ายหน่อย
ที่อื่นอาจจะช้ากลัวไม่ทันใจลูกค้า
ใช่หนึ่งช้าด้วยและสองก็อาจจะ
ไม่ได้ใช้รถครับ
คือบางที่เขาอาจจะ ยากหน่อย
เข้มๆนิดนึง
อ่าอะไรเงี้ยครับอาจจะเข้มข้นหน่อยนะครับแต่ว่านนทบุรีเนี่ยเราพอเจรจาได้ นะครับ
พอเราใช้ใช้บริการบ่อย
เราใช้บริการบ่อยเพราะเพราะเพราะรถเราจะโอนนนท์ได้เยอะนะครับแต่ไม่ใช่ว่าผิดกฎหมายอะไรนะรถเราถูกต้องทุกคันนะครับ
<laughs> เราจำหน้าเราได้แล้ว
ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะคุณหมีนะวันนี้
ครับผม ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้จะถ่ายลงบ่อยหน่อย ก็พยายามจะลง ให้เรื่อยๆเนาะ
ครับ
บางทีก็ ไม่รู้จะลงอะไร มา
ก็มีเก่า
มา
มั่งใหม่มั่งค้ากันไป
เออจริงรถมันมีเยอะนะครับแต่ว่าบางทีมันไม่ได้ถ่ายทุกคันนะครับ จริงๆก็สนใจก็มาดูได้เต็นท์เราอยู่ที่
มาดูได้
เราไม่ได้อยู่กลางนาอย่างเงี้ยพี่พี่พี่บางคนไม่ทราบว่านึกว่าเอ้ยอยู่กลางท้องนาเลยเหรอวะ มันไม่ใช่ท้องนานะพี่จริงรถเนี่ยมัน ผมอยู่ อยู่ไหนวะคุณหมี
ดูถนนถนนใหญ่
ถนนใหญ่ เส้นตลิ่งชันสุพรรณ
กาญจนาภิเษก
อ่าถ้าพี่ๆมีใครกลับบ้านที่ไปสายเอเชียผ่านผมหมดน่ะ
ครับ
ถ้าไปบางอะไรมิตรภาพบางปะอินเนี่ยผ่านผมหมดนะครับเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านเต็นท์ผมหมดน่ะน่าจะเห็นกันมาบ้างแล้ว
บางปะอินใช่ฮะ ครับ
นะครับ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับก็โทรมาก็สอบถามได้คันที่ทะเบียนสุพรรณ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับโทรมาถามคันนี้ได้นะครับ ก็ จริงๆอย่างเงี้ยถามหน่อยคุณหมีถ้าลูกค้าซื้อไปจะเอาเป็นคอกได้ไหม
ได้เดี๋ยวแจ้งให้ครับ
แจ้งให้
ครับ
ต่อได้ไหม
ต่อได้แต่ลูกค้าต้องจ่ายเองครับ
อ่าใช่ครับ ลูกค้าต้องเป็นคนจ่าย
จะ
ค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าบางท่าน
ค่าใช้จ่ายครับ
เป็นช่างเป็นอะไรอยู่แล้วก็เอาไปจัดการได้เลยผมแจ้งให้ได้
ครับ แจ้งลงเล่มให้
จะเป็นอะไรก็บอกมานะครับแจ้งให้ฟรีนะครับไม่ได้เสียค่าอะไร
จะเป็นคอกเป็นกระ บะเป็นหลังคา
ใช่เรา
ครับเราทำให้ฟรี
แจ้งให้ได้หมดแหละทุกอย่างตู้เตอร์เราก็แจ้งได้แต่ว่าก็ต้องแจ้งเราก่อนที่จะโอน
ครับ
นะครับถ้าผมโอนไปแล้วมาแจ้งใหม่เสียตังค์นะครับ ประมาณนั้นเนาะ
ครับครับ
ฝากไว้ด้วย
ครับผม
สำหรับคันนี้ พอดีเวลา มีลูกค้า มี เอฟ ซี คิดถึงน้องแหม่มบ้างไหม น้องแหม่มอยู่ไหมน้องแหม่มคุณหมี
อยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน น้องแหม่มกักตัวอยู่นะครับพี่ๆ
กินขนมเลยคันคอ
<laughs> โอเคครับพี่ๆขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาลองขับกัน แอร์เย็น ไปเลย ไปขึ้นเกน้ำมันเรียบร้อยวัดลงวัดรอบ เกียร์สอง ไปแบบเร็วๆเลยนะครับสาม ทางตรงสี่ ห้า เกียร์เข้าทุก ทุกทุกเกียร์นะครับนิ่มนิ่ม เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไม่มีปัญหา เฉียงเกียร์ลงมาหน่อย ลืมลง เบรกตัวนี้จะมีหม้อลมด้วยนะ มา เกียร์บุหรี่ แล้ว อุ้ยไฟแดง เรียบร้อย